สวัสดีครับอยู่กับช่างรีวิวนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวพามาซ่อมปรินเตอร์นะครับเครื่องปริ้นตัวนี้นะครับเป็นปรินเตอร์เลเซอร์นะครับ เอช พี LaserJet พี หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ การนะครับก็คือปริ้นออกมา จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ใช้ปรินเตอร์เลเซอร์ประจำอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าปริ้นออกมาอาการเป็นแบบนี้นะครับเขาจะรู้นะครับว่า ลูกดำมันเสียนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าลูกดำคืออะไรนะครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องซื้อ อุปกรณ์ตัวนี้มาก่อนนะครับเขาจะเรียกว่าตลับหมึกนะครับซื้อให้ตรงรุ่นนะครับเขาจะมีรุ่นบอกอยู่เวลาซื้อนะครับรุ่นตรงนี้นะครับเราไป search ดู ประมาณนี้ข้างในนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูข้างใน แพ็คมาดีมากนะครับร้านนี้แนะนำเลยนะครับ มาทั้งชุดนะครับ มาทั้งชุดเลยวิธีการเปลี่ยนนะครับก็คือ เราเปิดตัวนี้ออกมาก่อนนะครับปกติมันจะอยู่แบบนี้นะครับเปิดออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ ดึงฝาตัวนี้ขึ้นนะครับ ดึงฝาตัวนี้ขึ้นชุดตัวนี้นะครับเป็นตลับหมึกของปรินเตอร์เลเซอร์นะครับดึงออกมาเลยนะครับ ดึงออกมาเลยจับตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงออกมา ดึงออกมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดลูกดำให้ดูนะครับว่าของเก่าเนี่ย ที่อาการมัน เสียปริ้นออกมาแล้วเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ มาดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับนี่ก็คือชุดตลับหมึกตัวเก่านะครับที่ดึงออกมาที่ถอดออกมานะครับอ่ะทีนี้เรามาดูลูกดำนะครับ สาเหตุที่ปริ้นออกมาแล้วเป็นแบบนี้นะครับมันเกิดจาก เห็นไหมครับตัวแถบสีฟ้าๆนะครับ นี่ก็คือลูกดำนะครับเห็นรอยเปื้อนไหมครับ ถ้ามันเสื่อมสภาพนะครับใช้งานไปนานๆนะครับเสื่อมสภาพแล้ว เปิดตัวนี้ออกมาดูนะครับมันจะเป็นแบบนี้ให้เราเปลี่ยนนะครับ ถ้าหา ตลับแบบนี้เปลี่ยนไม่ได้นะครับ สามารถเปลี่ยนแค่เฉพาะลูกดำได้นะครับแต่ว่าร้านที่ผมสั่งมานะครับ ตัวนี้ในราคาแค่สองร้อย สองร้อยกว่าบาทนะครับ เป็นของเทียบก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ของแท้นะครับ เปลี่ยนง่ายๆนะครับ ตามวิธีที่ ให้ดูนะครับก็คือ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องถอดตัว สีส้มๆออกก่อนนะครับอุปกรณ์สีส้มๆที่มันติดอยู่นะครับเราก็ถอดออกแล้วก็ ดึงแถบตัวลูกดำออกมานะครับแถบตัวนี้มันจะปิดลูกดำไว้นะครับเราดึงออกมาให้มันสุดให้มันหลุดเลยนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ ตรงที่เขาเรียกว่าลูกดำนะครับ ก็คือเนี่ยตรงนี้นะครับ แถบสีฟ้าๆนะครับเขาเรียกว่าลูกดำ ไปถามที่นะครับ ร้านซ่อมเครื่องปริ้นนะครับ บอกว่าถ้าเกิดซ่อมนะครับ เปลี่ยนแค่ลูกดำนะครับ เปลี่ยนแกะตัวครอบตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนแค่ลูกดำนะครับ ราคาเปลี่ยนอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ ผมก็เลยไม่เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าพอมาซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับ ได้ทั้งชุดนะครับ ชุดนี้เลยมาทั้งกล่องเลยนะครับ เราไม่ต้องไปแกะไปแงะไปอะไรนะครับ เราได้มาได้ของมานะครับ วิธีการใส่จับแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาลงร่องแบบนี้นะครับ แล้วก็ลูดลงไป ให้มันดังแก๊กแบบนี้นะครับ นี่คือวิธีการเอาใส่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนแล้วนะครับ ทดสอบพิมพ์ดู ทดสอบปริ้นดูนะครับ จะได้แบบนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ หมึกก็คมนะครับ ไม่มี รอยอะไรผิดปกตินะครับ ต่างกันลิบลับเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้วิธีการซ่อมเครื่องปรินเตอร์ เลเซอร์นะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือว่ากด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่างรีวิวสวัสดีครับ